ความรู้มีเพียงแค่จันทร์สี ดอนดอนเจดี สุพรรณบุรี โล โล เย โล โลโลเช ไม่ไม่ดัง มีปัญหาเสียแล้ว ไม่มันช็อตหรือถ่านหมดก็ไม่รู้ รู้ป่ะเราอะ รู้ ไอ้โถโม เป็นไรอะเมาอะไรอะตาเยิ้มเลยเนี่ย เมาอะไร หึเยี่ยมเมาอะไร เมาอะไรไอ้เมาเนี่ยเมา อ่ะไหนจุ๊บจุ๊บหน่อยเลย อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บดิ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเออ นี่ หอมหน่อยได้ไหม เยี่ยมหอมหน่อยนะ หอมหอมนิดนึงหอมหน่อย หอมหน่อย
จิกอะไรวะ จิกนิ้วมันเหรอ
มันเออมันแบบมัน มันแบบมันได้อารมณ์มันอะไรมันมันแบบ
อืมดูจิกนิ้วมัน
จริงนะ หอมหน่อยหอมหน่อยอ่ะชื่นใจอ่ะชื่นใจ
ไอ้บ้า
อ่ะชื่นใจชื่นใจอย่าไปจิกปากกูนะชื่นใจจิกนิ้วได้ชื่นใจชื่น
เดี๋ยวหาเรื่องไว้
ไอเออ
เออเออจิกตีนมัน
เออ อ่ะจิกไปเลยโอ้ยนึกแล้วนึกแล้ว
นั่น จิก
มาพอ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 
เห็นไหมอ่ะบอกแล้วอ่ะ
พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วเอา
จิกตีนจิกมือมันแล้ว
ไม่เอาไม่เอา มึงได้อารมณ์มึงคนเดียวอย่ามาจิกค่อยไม่ได้ไม่เอาไม่เอาครับบ้าไปคนเดียวเถอะ
เออติดตัวไปเลย
ไม่เอาแล้วนะไม่เอาไม่เอาแล้วครับไม่เอาไม่เอานะ อย่านะอย่าอย่าอย่านะมาไม่ เอาบ้าคนบ้าไปคนเดียวไม่เอาบอกไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาแล้วนะเอา
ตีนติดมือมัน
เอา
คัน
มึงเป็นไงมึงได้อารมณ์มึงจิกมึงแล้วมันเอาก็จิกไปดิอย่ามาจิกกูทำไมเหรอเออ
เออจิกตีนมันใหญ่
เอออย่าดิไม่เอาอย่านะไม่เอานะไม่เอานะ ร้องเพลงกว่าร้องเพลงกว่าเออแล้ว งั้นกูไม่ร้องให้ได้อารมณ์แล้ว พอร้องได้อารมณ์หน่อยนี่ก็บ้าเอา
จิกตีนมันใหญ่
โธ่ จิกตีนไม่พอจะจิกหน้าตัวเองเขาอีก ไม่เอานะไม่เอานะเอาอย่าง ไม่เอานะ
บ้าอะไรมันจิกมือ
เห็นไหมเนี่ยจิกปากไปเลย
อืม
ปากแดงไปแล้วเนี่ยเออไอ้จะไปไม่ใช่เออจิกทำไมนี่มันมันลงมานี่มา ไม่ทะเลาะนะไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ วันนี้ทำให้พ่อมึงอายคนในตลาดแล้วอ่ะ โอ้ไปว่าไม่พอใจจิก ในตลาดรถมอเตอร์ไซค์ล้มหมอคนก็หัวเราะกันใหญ่เลยไอ้นี่ก็หัวเราะด้วยกูตบทีหลัง นั่นเลยวะ หืม ดูดิปากเปิดไปหมดแล้วเนี่ยดูดิเห็นไหม เห็นไหม ขอหอมอีกนิดดิ เอาเอา
มันจิกตีนไปเยอะนะระวัง
ไอ้ ไอ้แล้วไอ้นี่มึงซาดิสเปล่าขอหอมนิดมึงมึงซาดิสเปล่าหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย หอมนิดดิ หอมนิดดิ ไอ้ไอ้กูเสียวจมูกจังไอ้กูนึกเลยว่าอ้าว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พอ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 เออเอาบ้าคนเดียวจิกแม่งคนเดียวไปจิกจิกตีนมันอ่ะ พ่ออย่าไปแย่มันนะมันเล่นกับผู้ชายแมว
อีแล้วอีแล้วอีแล้วเอาจิกตีนมาแล้วระวังนะ
ไม่ไม่ได้คิดเดี๋ยวคิดได้ ไม่เอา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 ครับไม่เอาไม่ไม่ไม่บ้าแล้วนะไม่บ้าแล้วนะไม่เอาไม่บ้านะไม่บ้านะ
จิกตีนมาเลย
ไม่บ้านะไม่บ้านะ ทำไมเราบ้า พอได้อารมณ์ขึ้นมามันเป็นอะไรจิกตีนตัวเองเจ็บยังไงต้องมาจิกหน้าเขาด้วยอ่ะไม่เข้าใจว่ะ ไม่เข้าใจว่ะ ยัง ไม่เข้าใจอ่ะ มันเป็นอะไรเลย มันเป็นอะไรหอมหน่อย หอมหน่อยนิดดิหอมอีกนิดดิ ไม่ไม่เอาแล้วพอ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  ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเสียวอ่ะ พอแล้วอ้าวไป โอ้ยบอกเลยไม่เอาไอ้เอี้ยงมันเจ็บ
ร้องเจี๊ยกเลยละ
โอ้ย แม่ง ไม่ได้จิกอะไร ร้องดังจากเลยชอบใจเลยอ่ะ ดูดิ เห็นป่ะ เออเราเราเป็นเพื่อนกันนะ ไหนร้องเพลงหน่อยดิ หายพอแล้วนะ เอียง
E
เอียง
I J K L M N
เอียง
O P Q
จิกปากทำไมเพีย
S
จิกปาก จิกทำไมจิกทำไม เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรล่ะเสียงเสียงอะไรระเบิดวะ ว้าไม่ไหวแล้วโอ้ย
ไปเปลี่ยน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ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 แล้วพอแล้วอายพอแล้วพอแล้วเหนื่อยนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย